แก ตูบน้อย ฉันมีอะไรจะถามแกแหละ
เมล่ะตบส้ม
แกรู้ไหม เลมอนมีอะไร
มาโลอะตบส้ม
อาเฉลยให้ก็ได้เลมอนมีฟาร์ม
อะไรของมันแว่
ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน ใช่แล้วแหละห้อง วันนี้แม่จะพาคุณผู้ชมกับพวกเราไปเที่ยวกันที่เลมอนมีฟาร์มกัน
ลูกคะ ปากเหม็นนะคะลูกไปแปรงฟันก่อนนะลูก ได้กับแม่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะปันอยู่ที่ ร้าน Lemon Me Farm and Cafe น่ารักมากๆ เป็นอีกร้านหนึ่งค่ะ ที่อยากจะแนะนำนะในย่านนครปฐมนะคะ ซึ่งตรงนี้เลยเห็นไหมที่นี่ค่ะเป็นคาเฟ่ของเขานะคะดูน่ารักมากสไตล์ญี่ปุ่นน่ะ นะแล้วก็ที่นี่นะคะเขาก็มีฟาร์มเป็นเลมอนฟาร์มนะคะอยู่ที่นี่เลย และเราก็สามารถที่จะซื้อต้นไม้ต่างๆ กลับไปปลูกที่บ้านได้ด้วยนะคะ จะได้มีเยอะแยะมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอก ไม้ผลต่างๆ ไม้ใบต่างๆ พวกนี้นะคะมีเยอะแยะเลยนะคะ สามารถที่จะมาเลือกสรรได้ ราคาก็ไม่แพงมากด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะมาซื้อกลับหาไปปลูกที่บ้านเนาะไปทำกับข้าวไปเป็นไม้ประดับที่บ้านได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะปันอยากจะพาทุกคนเข้าไปในร้านคาเฟ่กันแล้ว ไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าบรรยากาศของร้านเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเห็นไหม สองข้างทางน่ารักมากๆค่ะ ตามปันมาเลยค่ะ
ไปตอนนี้นะคะเดี๋ยวปันจะพาเพื่อนๆนะคะเข้าไปกันในร้านนะคะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านหลังของฟาร์มนะคะ เขาก็จะมีการตกแต่งประดับประดาด้วยสวนต่างๆนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เราก็สามารถมาเดินชมสวนกันได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ปันจะพาทุกคนนะคะเข้าไปในร้านกันค่ะ
ตอนนี้นะคะปันก็พาทุกท่านนะคะเข้ามาภายในร้านคาเฟ่เลมอนมีฟาร์มกันแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเราก็มีการสั่งเมนูเครื่องดื่มของเราตรงนี้แล้ว น่าทานมากๆเลยค่ะ เราก็เลยเอา signature ของร้านนะคะเห็นเป็นเลมอนมีฟาร์มนะเราก็เลยต้องเป็นเครื่องดื่มที่มีเลมอนเข้ามานะคะ ก็คือจะเป็นตัว เลมอนอเมริกาโน่นะคะ แล้วก็เป็นตัวเลมอนโซดา น้ำผึ้งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีก signature ที่ถ้าเกิดว่าใครมาที่เลมอนมีฟาร์มนะคะต้องลองสั่งให้ได้นะคะ ว่ามันเป็น เลมอนของที่นี่นะมีรสชาติที่อร่อยๆอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ที่นี่นะเขามีคอนเซปต์อะไรรู้ป่ะเก็บเช้าคั้นสายบ่ายส่งนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขามีในเรื่องของการนำส่งตามที่ตลาดด้วยนะคะรวมทั้งยังมีการคั้นสดด้วยนะคะใส่เป็นถุงเป็นแพ็คที่แม่บ้านคุณแม่บ้านทั้งหลายนะคะสามารถที่จะมาซื้อน้ำมะนาวคั้นของที่นี่นะคะแล้วก็นำกลับไปทำเครื่องดื่มหรือว่าเป็นอาหารได้นะคะซึ่งเขาใช้มะนาวถึง 75 ผลเลยทีเดียวนะคะในการคั้นต่อ1ซองนะคะเดี๋ยวปันค่อยพาไปดูนะว่ารูปร่างหน้าตาเขาจะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้ขอไปดื่มเครื่องดื่มของปันก่อนดีกว่าค่ะ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศภายในร้านนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะมานั่งที่เคาน์เตอร์บาร์ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะมาจิบกาแฟ นะคะ หรือว่าจะนั่งตรงโซนอื่นๆ ก็แล้วแต่เลยนะคะว่าเราจะเลือกนั่งตรงไหน และนี่ก็เป็นภาพที่เรามองจากด้านในไปในสวนนะคะ ก็จะมีแบบความมีเสน่ห์เห็นไหมเห็นถึงความเขียวขจีของต้นไม้ต่างๆไหม ดูสดชื่นมากๆเลยนะคะ นั้นตอนนี้นะเราไปเดินชมสวนเต็มๆกันดีกว่านะคะ
อะยัง และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในสวนนะคะที่เราสามารถที่จะเลือกมานั่งที่ตรงบริเวณตรงนี้ได้นะคะบรรยากาศดีมากๆเห็นไหม มีซุ้มที่จะเข้าไปในฟาร์มมันก็มีนะคะและตรงบริเวณด้านโน้นเองก็มีฟาร์มเหมือนกันดูมะนาวเป็นแบบเลมอนน่ารักมากเลยอ่ะ เยอะมากเลยค่ะที่นี่ เป็นคาเฟ่ที่ธรรมชาติมากๆเลยนะคะสมกับชื่อมากเลยก็คือ Lemon Me Farm นะคะน่ารักมากๆเลยค่ะที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่นะที่อยากให้มามากๆเลยอยู่ที่นครปฐมนี่เองล่ะค่ะ และนี่ก็เป็นในฟาร์มนะคะซึ่งเราสามารถที่จะเดินผ่านบริเวณตรงนี้นะลงไปในฟาร์มตรงด้านล่างนั้นได้เลยนะคะและเราก็สามารถที่จะหยิบแก้วเครื่องดื่มของเราขนมหวานของเรานะคะมาทานตรงบริเวณตามจุดต่างๆนะคะเห็นไหมน่ารักมากเลยอ่ะ เนาะได้ feel แบบ ในสวนน่ะแบบ ชิลๆอะไรประมาณนี้นะ นี่จิบกาแฟ จิบเครื่องดื่มเย็นๆชื่นใจนะคะที่ตรงบริเวณตรงนี้นะคะก็ได้อีกหนึ่งบรรยากาศเนาะ
ไปค่ะ ตอนนี้นะคะ ปันจะพาไปเดินดูสวนด้านข้างของร้านคาเฟ่นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีสวนให้เราได้ไปเดินเล่นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนที่เป็นที่นั่งที่เราสามารถนำเครื่องดื่มนะคะ มานั่งรับประทานมาดื่มกันที่นี่ได้ด้วยนะคะ ทุกคนตอนนี้เราไปชม ฟาร์มเลมอนกันดีกว่านะคะซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟาร์มนี้นะคะชื่อว่าเลมอนมีนะคะแล้วก็ที่นี่นะคะเขาก็บอกว่าเป็นมากกว่าที่เราเห็นมากกว่าที่เรารู้เนาะเพราะเขามีครบทุกอย่างแบบครบวงจรประมาณว่า one stop service กันเลยทีเดียวนะคะซึ่งที่นี่ค่ะเขาก็เป็นฟาร์มในการปลูกเลมอนทั้งหมด4สายพันธุ์ด้วยกันนะคะก็มีสายพันธุ์ญี่ปุ่นสายพันธุ์ยูเรกาสายพันธุ์ฮาวายสายพันธุ์ยูเรกาอาเลนนะคะซึ่งเขาก็มีการจำหน่ายในราคากิ่งละประมาณ250 บาทนะคะแล้วก็สามารถจัดส่งได้ถึงบ้านเลยนะคะที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือที่นี่ค่ะ นอกจากที่เขาจะปลูกขายแล้วเนี่ยเขายังเป็นศูนย์แห่งการเรียนรู้ด้วยนะคะซึ่งก็มีหลายคณะนะ ที่สนใจนะคะก็เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการตอนกิ่งในเรื่องของการกำจัดกาก ทำปุ๋ยจากเปลือกมะนาวหรือการแบบ ทำยังไงที่เราจะเพาะพันธุ์มะนาวเลมอนนะคะให้สามารถขายได้ดีได้กำไรมากมายได้ผลลูกผลใหญ่ได้ดกขนาดนี้นะคะน้ำเยอะอะไรประมาณนั้นนะซึ่งที่นี่เขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ความรู้นะคะที่ถ่ายทอดให้กับชุมชนหรือว่ากลุ่มต่างๆที่ให้ความสนใจก็มีเข้ามาศึกษาหลายคณะแล้วนะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะที่ด้านหลังของร้านคาเฟ่นะ กว้างมากค่ะเราสามารถที่จะมาวิ่งเล่นได้นะเด็กๆเนาะแล้วก็สามารถที่จะให้เด็กมาเรียนรู้ธรรมชาติแบบนี้นะคะพร้อมๆกับที่สามารถที่จะมานั่งรับประทานเครื่องดื่มอาหารของเรานะคะที่ตรงบริเวณสวนตรงนี้ได้เลยนะคะ เลมอนมีฟาร์มค่ะเปิดให้บริการทุกวันนะคะในวันธรรมดาเนี่ยโซนหน้าร้านเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่ 7 โมงถึง 6 โมงเย็นกันเลยทีเดียวนะคะส่วนมินิมอลคาเฟ่ค่ะเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะส่วนวันเสาร์อาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะเขาก็ขยายเวลาปิดไปเป็น 6 โมงครึ่งทั้ง2โซนเลยนะคะใครสนใจมากันได้นะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะปันพาทุกคนว้าบกลับมาที่ด้านหน้าของร้านนะคะซึ่งก็จะเป็นโซนในการขายของนะคะเยอะมากทีเดียวค่ะเป็นพวกแบบพืชผักผลไม้นะคะของสวนเขาเองเนาะของเลมอนมีฟาร์มนี่แหละนะคะเขาก็จะมีน้ำเลมอนคั้นนะคะซึ่งก็มีน้ำเลมอนแบบเยอะมากน้ำเลมอนส้มน้ำเลมอนหญ้าหวานนะคะก็น้ำเลมอนอัญชันแล้วแต่เลยนะคะว่าเราจะเลือกแบบไหนนะวันนั้นนะเขาก็มีโปร10แถม2นะคะซึ่งปันก็ไม่รอช้าแล้วค่ะก็ หยิบคว้ามานะคะนำไปฝากคุณตาคุณยายแล้วก็น้องนิชาที่บ้านกันด้วยแหละค่ะ ขวดเขาก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี ก็มีหลายรสชาติให้เราได้ลิ้มลองกันด้วยนะคะวันนั้นก็เลือกไปหลายรสมากๆเลยแล้วก็ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะคะเขาก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะทั้งในส่วนของที่เป็นสวนของเขาเองเนาะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เขารับมาเพื่อมาบริการกับลูกค้านะคะจะได้เพิ่มความหลากหลายกับสินค้าภายในร้านนะคะ ก็บอกว่าที่นี่นี่ คนเยอะมากในวันเสาร์อาทิตย์นะนี่เราก็มีโลชั่นทามือด้วยนะคะเป็นมะนาวนะทำมาจากมะนาวนะคะ นุ่มดีค่ะแล้วก็หอมด้วยนะคะต้องมาลองใช้นะคะ แล้วจะรู้ว่ามันดีแล้วก็หอมมากค่ะ นี่มีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่นะคะให้เราได้ลองกันด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำมะนาวคั้นสดนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าตามคอนเซ็ปต์ของเขาก็คือเก็บเช้า คั้นสายบ่ายส่งนะคะแล้วตอนนี้เรามากันที่ด้านหน้าของร้านกันนะคะ ซึ่งเป็นด้านหน้าสุดของร้านทางเข้าเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของการขายของเยอะมากเลยนี่ก็จะเป็นพืชนะคะทั้งพืชผักสวนครัวนะคะต้นกะเพราโหระพาใบสะระแหน่นะคะใบมิ้นท์ใบ ต้นโรสแมรี่นะคะผักชีผักต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมาหาซื้อกันได้ที่นี่นะคะซึ่งหลายๆคนก็มาซื้อไปค่ะเพื่อที่จะไปปลูกไปเป็นพืชผักสวนครัวภายในบ้านหรือแม้แต่เอาไปประดับก็ได้นะคะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะอย่างโรสแมรี่เองเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปปลูกเป็นไม้ประดับเองก็ได้ด้วยและหอมด้วยนะคะโรสแมรี่ แล้วเขาก็มีร้านอาหารให้เราได้เลือกรับประทานกันด้วยนะคะอย่างอันนี้ปันก็สั่งมาเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะเห็นไหมน่าทานมากๆวันนั้นเราก็สั่งไปนะคะทั้งมีแบบต้มยำน้ำใสนะคะแล้วก็มีต้มยำแห้งนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นไข่มะตูมด้วยนี่น่าทานไหม อร่อยด้วยจะบอกให้ นะแล้วก็ยังมีในส่วนของพิซซ่าเอาไว้ให้บริการด้วยในสไตล์แบบญี่ปุ่นนะคะเป็นแบบมินิมอลนะคะน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นสไตล์ของ Lemon Me Farm เนี่ยแหละค่ะราคาเขาไม่แพงนะเขาก็มีแบบ หน้าพิซซ่าให้เลือกแบบหลากหลายนะคะราคาก็ไม่แพงเห็นไหม249เองแล้วก็ในส่วนของ
ก๋วยเตี๋ยวนะคะก็มีราคาแค่ 50-80 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ไปดูในส่วนของตรงอื่นกันบ้างนะคะ ตรงบริเวณตรงนี้นะคะเป็นส่วนที่ให้นั่งรับประทานอาหารนะคะซึ่งก็มีหลายส่วนทีเดียวค่ะ ช่วงท้ายนะคะเรามาดูที่ร้านจำหน่ายของฝากกันอีกสักครั้งนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะก็ต้องมีมะนาวแล้วก็เลมอนนะคะ ส่งตรงจากสวนของเลมอนมีฟาร์มกันเลยทีเดียวนะคะ มาจำหน่ายให้กับลูกค้าด้วยล่ะค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีผลไม้และผักอื่นๆอีกด้วยนะคะ จากฟาร์มรวมทั้งเขารับมาจากเกษตรกรชุมชนนะคะ เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรชุมชนอีกด้วยนอกเหนือจากการที่ได้ดำเนินธุรกิจของตัวเอง ซึ่งก็ช่วยให้เกษตรกรชุมชนนะคะ มีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งทางด้วยละค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดนะคะที่ปันได้มารีวิวเลมอนมีฟาร์มให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ ใครสนใจก็สามารถมากันได้นะคะ ตอนนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามปันปัน Crazy Cafe กันได้นะคะ สวัสดีค่ะ